ดีใจ ดีใจ ว่าถ่ายรูปไว้หน่อยสวยจังเลยถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปไว้หน่อยสวยสวยสวย สวยจัง ถ่ายรูปเก็บไว้เก็บไว้
กุมารเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวยจังเลยสวยจัง ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เพิ่นอยากมาว่าซั่นนะคะท่านผู้ชม
ไม่เห็น สวยจังเลย
ดีใจดีอย่างแรงเลยเออ ปู่มาด้วยไหม
มามา มาก็มา
กุมารก็มาปู่ก็มา
มาด้วยกันนะนั่งรถมาปวดหลังจน
เออ
ไม่ถึงจะกิน นั่งรถมาปวดหลัง
มันไกลเนาะ เป็นยังไงเนาะมาเห็นแล้ว
สวยสวยสวย
สวย เจอไอ้
แม่นาคีด้วย
โอ้มีแม่นาคีด้วย
แม่นาคีด้วย มีแม่นาคีอยู่ด้วย
ไหนเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของตาเมียนอยู่ไหน ฮะ
ตาเซนั่งอยู่ตรงไหนเนาะครับตาเซอยู่ไหนเนาะ
ตาเซอยู่ไหน
ไปหาตาก่อนนะ
เออจะมาหาตา
เออ
จะไปหาตา
เออไปไป
จะไปหาตา
ไปหาตา
นะคะร่างของกุมารนะคะท่านผู้ชม
ตาไปหาเมื่อคืนนี้ตาไปหาเมื่อคืนนี้ ตามาไปหาเมื่อคืนนี้ตาตาไปหาเมื่อคืนนี้
หาตาก่อนนะหาตาก่อน
คืนนี้
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตเด้อขออนุญาต
โอ้ตาไปกินข้าวด้วยนะใช่ไหมใช่ไหมเมื่อเช้านี่ อืม
เออเลขอ้ายกับน้องจุดคือกันค่ะ
โอ้
เพิ่นจุดธูปค่ะอ้ายกับน้องเพิ่นจุด
งามไหม ที่อยู่ตา
เลขอ้ายน้อง
งามไหม
ไอ้เจ็ด
อืม
เจ็ดแปด
ถามตาหน่อย
สอง ถามตาหน่อยเนาะอยู่ยังไงเนาะ
โอ้อยู่ยังไงสบายดีไหม
จ้ะเจ็ด
เออ
กับเจ็ดแปดสองแล้วก็เจ็ดสองแปด
กุมารนะคะ
ลบไปลบมา
มีแต่คนมาขอเลขโอ้
น้องไปแก้วมา
เออผม
กุมารพายแก้วบ่คะ
ปูโอมาน้องใบแก้วมาหาปู่
อ๋อน้องพายแก้วมาหาปู่
อยากเห็นปู
เห็นยังท่านนี่เห็นยัง
ปูยิ้มไหม
เอ้ย
ปูยิ้มไหม
ปู่ยิ้มให้
ขอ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 ลาบขอไอ้ตัวโซ่ตัวลาบนะปู่ด้วยเออสองตัวงวดวันที่สิบหกสามตัวมันงวดวันที่สิบหกนี่
เหรอขอเลขเหรอ
เออ
จุดธูปเอาเหมือนเขาเหรอ
บอกบอกเลย บอกเลยบอกเลย บอกเป็นตัวเลย บ้านยังอยู่ไกลอยู่วิรามนู่นน้องไผ่แก้วน่ะ ขอกับตาแล้วขอกับปู่แล้ว เดินทางมาไกลขอเลยขอเออ
น้องพายแก้วนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเดินทางมาจากไสก็คุณพ่อ
มาจากตำบลหนองตาดครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เพิ่นไปหาบ่คะคือได้มา
ว่าจะมาหาเพิ่นเพิ่นมาหาแต่เช้า เพิ่นไปกินข้าวนำแต่เช้าก็เลยมา
ปูไปกินข้าวแต่เช้า
ครับ
น้องพายแก้วก็เลย
ตัวไหนล่ะ
เห็นแล้ว
นั่นไง
เลขหยังน้อค่ะ
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
พ่อมองไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอเนี่ยมาดูสิ
ตัวไหนเนาะคะเลขอะไรเนาะค่ะ
ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหก
ฮะตัวใดจ้ะศูนย์ห้าหก
พ่อมองไม่เห็นพ่ออยู่ไกล
ถ่ายรูปเอาสิ
ศูนย์ห้าหก
โอ้ถ่ายรูป
ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าหกค่ะ
ดูเดี๋ยวก็เห็นเองเห็นเองเอาหมุนตัวดูเร็วๆมีคน
รอบเลยเอาหมุนรอบเลย
ให้หน่อยไม่ต้องกลัวกูไม่โกหกใคร กู
ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหก
เลยไม่หลอกลวง
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหกค่ะท่านผู้ชม ศูนย์ห้าหกนะคะ
ชี้เลยไอ้แก้วชี้เลยลูก
ไม้ชี้เลยครับ ตรงนี้
เออห้าเท่านั้น
เปิดดูครับผมเปิดดูอยากได้สามตัว นี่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 ห้าแปดสองไม่เห็นแล้วตาบอดนะตาบอดนะตาบอดนะ
ห้าแปดสองห้าแปดสอง ห้าแปดสองไม่ใช่ศูนย์ห้าหกหก ห้าแปดสอง ห้าแปดสอง ห้าแปดสองนะคะพายแก้วบอกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ปู ปูไปหาเพิ่นนะคะ ปูไปหาเพิ่นที่บ้านนะคะ แล้วก็เพิ่นก็กลับมานี่ น้องพายแก้วแม่นบ่ค่ะ คุณพ่อคะ
ครับ
ครับอีหยังนอกบางคนไหน
ศูนย์ห้าแปดสองศูนย์ห้าหก
ร่างของน้องพายแก้วเขียนให้นะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้บอกว่าสามตัวไม่เห็นเหรอบักสันพี่น้องนะคะ วันนี้เพิ่นเขียนให้นะคะท่านผู้ชม ศูนย์ ห้าหก ห้าแปดสอง
มาจากบุรีรัมย์เนี่ย
มาจากบุรีรัมย์
มาตั้งไกลนะ นั่งรถ
เบอร์โทรลงเลยคุณแม่
ศูนย์
เบอร์ เอฟ ซี โชคดีนะคะเนาะ
สองสามหก ห้า เจ็ดห้าหก
เช้านี้คิดว่าจะจะมานี่แหละพอดี
ให้ก็จ่ายลงไปถ้าถูกก็ ดังไป
ตามเบอร์นี้นะคะเนาะ
บุญด้วยกันเนาะใครโชคดีมีโชคลาภ
ครับ
ตัวไหนนะครับ
เอาแค่นี้แหละ
ศูนย์เอ้ย
สามแปดสอง
ห้าแปดสอง
ตัดเล่นเอาเด้อ
ห้าแปดสองศูนย์
ตัดเล่นเอาเด้อ
ศูนย์ห้าหกตัดเล่นเอา
เลยบอกไป ไปหาเลขหาเบอร์หาเสียงโชคเสียงลาภหาอันเฮาเป็นจังซี่มีแต่คนมาถามเฮาบ่ฮู้ว่าเลขอีหยังเนาะก็เลยว่า
เมื่อเช้าบ่ค่ะ
ใช่ก็เลยบอกว่าไปอันศาลตาเซ่ไปหยังเขากำลังดังว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยไหว้พอไหว้ไหว้ไหว้คู่ไหว้ค่ายไหว้ของอยู่บ้านเรียบร้อยปุ๊บเอิ่นกุมารมากินข้าวบอกว่าสิพามานี่
ค่ะ
พอดีเขาก็เปิดทางเบิดแล้วบอกว่าให้กูคันสิไปก็มาบอกทางลูกหลานเด้อลูกหลานบ่เคยไป มีหยังก็ให้มาถามอันอยากได้หยังก็ให้บอก เพิ่นอยากได้อยู่เดี๋ยวข่อยสิบอกตอนจบ
คุณแม่
ว่าสิว่าสิบ่บอกผู้ใดนะย่านเขาเอามาตัดหน้าก่อน
ครับ อยากบอกตัวใดเนาะครับเนาะ
เอ่อท่านี้ก็เลยก็บอกเขาก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะเขาก็เอิ่นแต่ของเฮาบัดทีนี้บอกเพิ่นเอิ่นเพิ่นให้มาฮับเฮาไปบ่ถือพอดีกำลังกินข้าวเพิ่นว่าขอกินข้าวนำแน่กินมาพ่อหานาทีแล้วเรียบร้อยปึ๊บทั้งผุนเขามีอันเขาเขาเปิดอันหยังเนาะ
เปิดยังคะคุณแม่
เอ่อปีเวลาเขาไหว้พระนะสิสิสิเปิดตลอดน่ะเขาเอิ้นหยังฮึ
สวดชินบัญชร
เอ่อปีภาคน่ะ
อ๋อ
เป็นดนตรีอ่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นดนดนตรีให้เพิ่นนะก็เลยท่านี่เพิ่นบอกว่าอยากได้แบบนี้
อืม
ก็เลยถามว่ามีไฟไหมเปิดไม่ได้เหมือนที่บ้านน้องพายแก้วนะน้องพายแก้วมีไฟ ที่นั่นต้องใช้ไฟ เพราะว่ามันต้องเสียบอันเครื่องเสียงเนาะ
ครับผม
เสื่อนเครื่องเสียงให้เพิ่นนะ
ปีผาดแม่นบอกคุณแม่ค่ะ
นี่นี่เนี่ยเดี๋ยวสิเปิดให้ฟังข่อยเปิดมื้อเช้าเพิ่นไปนั่งฟังแล้วเพิ่นกินเขาวนำเพิ่นมัก
โอ้นี่แหละ
นี่มักดนตรีแบบนี้
มักดนตรีจังสี่เวลา เพิ่นทุกวันพระน่ะ
ครับ
เอาหยังมาเลี้ยงเพิ่นแล้วเปิดจังสี่ให้เพิ่นกินจนกลัวถูกสิดับแต่จังล่า
ครับ
ต้องเปิดจังสี่ตลอดและเครื่องเสียงตัวนี้ต้องซื้อมาถิ่มไว้ถวายเลยนะหนูก็เลยบนบ้านไว้แล้วหนูบอกว่าให้หนูถูกเลขหนูสิซื้อมาถวายกับไฟก็คันมันถือลายก็สิลงไฟให้พร้อมนะให้มันเปิดได้
ค่ะ
มันต้องใช้ไฟ เพิ่นไปนั่งฟังมื้อเช้าเนี่ย
ครับเป็นหมักนะครับ
กับกุมารหน่อยเพิ่นว่า
ครับ
อยากฟังเพลงจังสี่ แต่บ้านปู่ไม่มีไฟจะเปิดได้ยังไงเพิ่นเว้ากันก็เลยบอกว่า เออ
เครื่องเสียงเพิ่นมาถวายเหรอครับมันมีมาถวายตัว
ก็นั่นแหละ
บ่ได้ออกมา
ทุกวันพระนี่เปิดจังสี่ให้เพิ่น
อ๋อทุกวันพระเพิ่นอยากฟังอันเพลงปีพาดอันนี้แม่นบ่ค่ะ บรรเลงปริ
ใช่
ปีพาด
แล้วทีนี้เวลาเขาคืนน่ะคืนเฮือนใหม่ใหญ่เพิ่นเนี่ยน่ะต้องเอาอันปีผากมาชุดหนึ่งน่ะหมื่นกว่าบาท หรือหกพันหกพันกว่าหรือหยังนี่แหละ
ครับ
บ่ต้องหาไอ้นี่เด้อบ่ต้องหาไอ้ ร่างทรงน่ะ ไม่ต้องมา
ครับ
ให้ชาวบ้านลูกหลานที่นับถือน่ะเสิร์นเพิ่นเลยบ่ต้องไปจ้างเขามาหรอก
ครับ
เพิ่นให้แต่คนที่จริงใจที่ว่ามาด้วยใจน่ะ เชิญก็ขึ้นแล้ว เพราะว่าจังใดเพิ่นก็ขึ้นอยู่แล้วบ่ต้องไปเอาอันผ้าเอาหยังสีนะ
ค่ะ
ให้เขามาด้วยใจเหมือนเหมือนกุมารน้อยเนี่ยเขามาด้วยใจเขาก็แต่งตัวเลย
ท่านผู้ชมเพราะว่าปูไปหานะคะน้องพายแก้วก็เลยมาหาปูมานี่เนาะนะคะท่านผู้ชมค่ะสาธุนั่งเด้อพี่น้องค่ะ
มาแต่กี้ห่างกันเรื่องนี้มาแต่บ้านเฮา
เดี๋ยวได้เบิ่งกันอยู่
เอาเขียนเบิ้งเขียนเบิ้ง
กุมารเจอกุมาร
โอ้ยข่อยละตกใจน้ำเนาะ
ใจจริง
ข่อยละตกใจน้ำ
ตัวเดียวกันนี่เลยนี่เลยนี่ละ
ๆแมนตัวนี้เลยบอก
จะได้นอกบัดนี้
นอน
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 ฝัน
ฝันในสมองตัวในใจเลยมักเฮ้ยนี่ละนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ตัวนี้บอกมาแน่เลยเอ้ยเราว่านานแล้วนี่
นี่
แล้ว
แท้
เอาละเอาละ
นี่เด้อตัวนี้เด้อนี่หกห้าเห็นบอกเห็นอยู่นี่มันเด้อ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 นี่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 เราว่า
มันสีลงข้างล่าง
ลงล่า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 งสวย
สีลงลาง
โอ้โอ้โอ้เราว่า
อิหยังล่ะบัดนี้
ปากกา
เนี่ยพี่กุมารเฮาเอาพี่กุมารโอ้ยบ่เปล่าเด้อเนาะกุมารก็ให้บ่กุมารบาทที่นี่เอาจอมจอบเข้าไป
จอบเข้าไปแล้ว
แปดห้าแปดสองศูนย์ห้าหกกุมารบอก
ศูนย์ห้าหกบน
สองศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหกบน
เราว่าถึกแล้วเราว่าตัวเดียวกันข่อยมากคือกันตัวนี้
ศูนย์ห้าหกบน
อ้าว
หันตัวเลขมาพี่
กุมารก็บอก
หันตัวเลขมา
แมนบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะแท้บ่ล่ะอาจารย์ป้อม
แท้บ่
แท้บ่
ตัวใด
ห้าห้าแปดสองตัวนี้เด้อแปดสองห้าแปดนี่ตัวเลยข่อยก็มาห้าหกของบ่คือกันเลยครับตัวของข่อยเราว่านี่เฮ้ยเจ้าเออว่าเออ
แมนแมน
กุมารให้ตัวนี้แหละที่กุมารให้เนี่ยขึ้นตัวโตขึ้นเด้อตัวเทิงเด้อแปดแล้วก็หกนี่ดึงขึ้นซื้อซื้อเสียงมาสิเราว่าเอาเอากุมารเอ้ย
แน่แน่นอน
ไปแยกกัน
แยกกันของแท้แน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ได้เลยเด้อ
ข่อยบ่
นี่
ฟันธง
มีดบาดมือข่อยตัวนี้เห็นบ่นี่นี่ตัวนี้เดียวกันขาด
เดียวกันรถ
ห้าหกเราอ่ะ
เก็บไปในหน้าเนาะ
อ้าว
เก็บไปในหน้าเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้เลยบอกตัวนี้เลยใช่ไหม
ตัวนี้อาจารย์ป้าเป็นจะได้มีครับ บาดมือแล้วเห็นบ่
นี่ครับผมเก็บไปเลยนี่
ได้แล้ว
โอ้นี่ละคุ้มแห้ง
เก็บไปเลย
ปันทง
นี่ละ
พันช่วย
รถแต่รถมา
ได้แล้วผมได้แล้วครับ
รถแต่รถมาเล่าไปให้แล้วสองใบนะแล้วก็ซื้อ
แพ้บ่
แพ้บ่จ้า
แล้วนี่ก็มาจับลอตเตอรี่ให้หกห้าห้าหกนี่แหละแล้วจับให้เลยสองใบลง
จับก้อนที่สิบอกบ่จ้า
จ้าจับก่อนมาหอดบ่ท่านมีไผมีสองคนผัวกับเมียมาหอดเนาะ
นี่แหละที่ไปดูแล
เราก็เลยจับให้ก่อนแต่สิมีดวงน้ำเล่าตีแล้วจับให้
จับนี่คือตัวใดตัวนี้บ่
นี่แหละนี่ห้าหกกับศูนย์ห้าหกนี่แหละแล้วจับให้
ศูนย์ห้าหก
จับว่างหันนี่
อันนี้วันนี้ก็จับมือเช้าเพิ่นจับให้ก่อนแล้วมาหอด
ว่าเลขของเพิ่นตัวไหน
เยี่ยม
นี่แก
ตรงกันเนาะ
ไม่ได้ให้ลูกสองใบ
จานป้อมว่าบ่ให้ลืม
เห็นอยู่ในอันนั้นน่ะใน
แมนแมนอยู่ในแมนแมนอยู่
ได้เนี่ยต่อ
ในกู
ซื้อเข็มกัดให้กูมันงานๆเลย
ว่าไปหากูมาหอดบ้านมันแล้วไหม
บ่ไกลดอกเนาะ
บ่ไกลดอกไกลๆแค่นี้
สิบูรณะใหม่
อยู่ไสก่อนอยู่บุรีรัมย์อยู่ไสก่อน
อยู่อำเภอเมืองครับ บ้านบ้านยังครับพี่
บ้านโคกเพชรตำบลหนองตาด
ดีๆเลย อันที่ที่ไป
เพิ่นละเอาเอาเอา
เอา
เอาเลขเขาเพิ่นแน่น่ะมาเลขเขาเพิ่นเอา
กินน้ำไปเด้อ
เอา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม